จิกวิกหน่อยค่ะ
อุ้ยอาจารย์ ถ้าจะขนาดนี้
อะไรตั้งแต่นี้ไม่ต้องเรียกพี่แล้วไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วเอ้า
อ้าวสมปอง
ทำไม
ใช้ครีมอะไร
ทำไมใคร
ดูหน้าเริ่มใสจังเลย
ท่านเห็นคือการแสดงแสดงอะไรแสดงธาตุแท้
จริงๆพระมหาสมปองเขาก็หยิ่งนะสมัยเขาดังใหม่ๆเนี่ยเขาแบบเขามีคนตามเขาเยอะแล้วก็เป็นดาราแบบเป็นพระแบบมีชื่อเสียงธรรมะเดลิเวอรี่อะไรก่อน <laughs> มีธรรมะเดลิเวอรี่มีช่องมีอะไรเขาก็ไม่ค่อยอยากจะ collab กับเรา ก็พูดตรงๆนะฮะถ้าไม่มีคนดูสี่หมื่นก็ไม่ collab <laughs> ขิงได้ต้องขิงนะฮะฆ่าได้ต้องฆ่าบอกว่าเรารักกันมากเหมือนสองปีปากกาสลอง <laughs> ก็แซวก็เป็นรุ่นพี่ฮะอันนี้เป็นรุ่นพี่เขาเคารพกันนับถือกันแต่ว่าพระอาจารย์สมปองท่านทำงานมาก่อนแล้วเรามาทำงานทีหลังดังนั้นเราอยู่วัดกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะทำงานร่วมกันแต่ว่ารอโอกาสที่มันเหมาะเท่านั้นเองพอมันมามีช่วงที่เหมาะ แต่คนแซวบ้างเอ๊ะตลกขนาดนี้พระมหาสมปองตกงานแล้วแหละเออถ้าตลกขนาดนี้บัลลังก์ต่างทองก็ต้องเป็นของพระมหาไพรวัลย์แล้วแหละพอคนเริ่มไปพาดพิงเออเราก็ได้ไอเดียวเฮ้ยถ้างั้นก็เชิญท่านมาเลยเออมาแพ็คคู่เลยก็ปรากฏว่าได้ผลจริงทุกวันนี้ก็ใส่ชุดคู่ออกงานตลอด
ไม่มีเหตุผลที่หยิ่งอยู่ฮะเพราะว่าตอนนั้นท่านก็แรงมากแรงเรื่องนั้นแหละฮะ จนต่อมาเรียกว่าสาย hard เราสายฮา มันก็ไม่น่าเสี่ยงบอกกับท่านตรงๆเลยว่า แยกกันให้เขาด่าดีไหม อย่ามารวมกันให้เขาด่า นี่โดนด่าเรื่อง hard นี่โดนด่าเรื่องฮาอะไรเงี้ยอันนั้นไปยุ่งนั้นทำไมอันนี้อะไรเราก็รู้สึกว่าถึงจุดหนึ่งก่อนคืออาตมารู้มันมี sense หน่อยคุณโยมพี่ว่า มันจะมี timing มันมีเวลาของมันหรอกที่เราที่เราจะมาเจอกันแต่ณตอนนั้นรู้สึกมันไม่ใช่เวลา แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้หรอกมันยังงงๆอยู่เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเราใหม่มากกับเรื่องการไลฟ์ คิดมานานแล้วคิดมาก่อนท่านนี้เรื่องไลฟ์เนี่ยแต่ไม่ทำ คนรุ่นอาตมาเนี่ยสี่สิบ up เนี่ยเยอะ <laughs> ที่คิดแล้วไม่ทำไม่เป็นไม่รู้ทำยังไงกดก็ไม่เป็นกดออกก็ไม่เป็นกดเข้าเป็นทั้งนั้นแหละ
เราอยากให้ช่องว่างระหว่างศาสนากับคนรุ่นใหม่ศาสนาหรือไม่ต้องคนรุ่นใหม่คนทุกรุ่นเลยให้พระสงฆ์กับฆราวาสเนี่ย มันให้มันที่มันเคยมีช่องว่างระหว่างกันมันเยอะเนี่ยให้มันหายไปพยายามจะทุบกำแพงอันนั้นออกว่าทำยังไงให้คนมันเข้าถึงกันง่ายขึ้น
ที่อาตมาเรียนรู้จากท่านไพวัน เล่นยังไงกับโซเชียลหยอกเขายังไงทักเขายังไงแต่ไม่ค่อยทักนะเอาก็จะบรรยายบรรยายอิทธิบาทสี่นะโยมฉันทะสนใจใฝ่เรียนรู้เริ่มง่วงยังฮะวิริยะเพียรสู้ไม่ท้อถอยจิตตะใส่ใจไม่เลื่อนลอยวิมังสาเฝ้าคอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเนี่ยบรรยายมาถ้าท่านไพวันอยู่ข้างเปลี่ยนมุกบ้างครับ เปลี่ยนไม่ได้ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป๊ะเลยเราก็จะมีตรงนี้ให้ตลอด ก็รู้สึกแปลกใจตกใจดีใจเพราะตอนแรกคุยกับท่านว่าสองแสนนี่คือเยอะมากเหรอข้างนอกเขามีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอที่ว่าเป็นล้านหลายแสนอะไรเงี้ยมัน มันมันต้องฮือฮาอะไรขนาดนี้อันนี้ก็งงต่ออีกนะ
การที่จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้เพื่อว่าจะกู้คืนอะไรไม่ได้กู้คืนแต่ที่ทำคือรู้สึกว่าขยับเข้ามาอีกสักนิดเถอะให้มันสนใจอยากฟังธรรมมันมีเหรอที่ไหนคนมารอดูพระเทศตอนสองทุ่มอะไรเงี้ยหลายหมื่นหลายแสนธรรมะของพระเจ้าไม่เอาแต่ว่าวิธีการคือทำยังไงอ่ะคุณจะทำยังไงให้คุณสามารถเอาธรรมะของพระเจ้าที่มันเป็นเรื่องลึกซึ้งมาย่อยมาทำให้คนรุ่นใหม่เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นโดยที่เขาไม่รู้สึกว่าธรรมะมันเอามันน่าเบื่อมันเข้าถึงยากเราทำงานเผยแผ่มานานแต่ว่าทำมานานแล้วมันก็ยังไม่เข้าถึงคนได้เยอะขนาดนี้แต่วันนี้มันทำให้โอ้โหคนมา ฟังเราอะไรเราเนี่ยมันถือว่าสำเร็จมากเกินผลลัพธ์ดีกว่า
คือพูดตรงๆว่า ไม่อยากให้ใครไม่สบายใจเลยถ้าความรู้สึกอาตมา อยากให้ทุกคน happy มีความสุขและหาจุดกึ่งกลางให้มีความสุขให้ได้มันอาจจะทำให้ทุกคนพอใจได้ไม่หมดแต่ว่า อาตมาเชื่อว่ามันก็มีมุมที่ทำให้ ให้ดีกันได้อย่างเช่นวันนี้ท่านหลุดว่าจะทำให้ศาสนาเสื่อมหรือเปล่าอาตมาเลย challenge ว่าถ้าเกิดทำให้ไม่เสื่อมล่ะถ้าดึงคนที่หันหลังให้ศาสนาคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ย ทีมงานไปเช็คดูว่าคนรุ่นใหม่ติดตามอาตมาน้อยมากนะ ติดตามท่านไพรวัลย์เยอะว่าอาตมาจะเป็นรุ่นเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่อย่างเงี้ยสี่สิบห้าขึ้นไปอย่างเงี้ยสิบอ่ะจ้าสิบแปดถึงยี่สิบห้าเนี่ยจะน้อย ยังรู้สึกว่าเนี่ยเราก็ยังไม่ได้โดนใจคนรุ่นใหม่นะยังไงก็คงจะต้อง ดึงเขากลับมาอย่างเงี้ยก็ดีใจปลื้มใจแล้วก็ถือว่า timing ที่อาตมาคิดอะที่มี sense มาหลายปีว่ามันจะถึงเวลาของมันหรอกเนี่ย